ตอนที่ 1 ทำความเข้าใจเรื่องทุกข์ จุดเริ่มต้นของความจริงในชีวิต สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พอดแคสต์ เดินตามอริยสัจ 4 เข้าใจความจริงของทุกข์และทางออก วันนี้คือตอนแรกที่เราจะมาร่วมเดินทางไปด้วยกัน เพื่อทำความเข้าใจเรื่องทุกข์ ซึ่งถือเป็นประตูบานแรกที่จะพาเราเข้าใกล้ความจริงของชีวิต และแน่นอนเข้าใกล้ทางออกของความทุกข์ด้วยเช่นกัน ผมอยากเริ่มต้นด้วยการถามคำถามง่ายๆกับคุณผู้ฟังครับ คุณเคยไหม ที่ชีวิตมันไม่เป็นไปอย่างที่เราหวัง เช่นตื่นเช้ามารถติดทั้งที่รีบจะไปทำงาน หรือทำงานอย่างหนัก แต่ผลลัพธ์กลับไม่ได้ตามที่คาดหวัง บางทีในความรักเราทุ่มเททุกอย่างให้ใครสักคน แต่เขากลับจากไป หรือแม้แต่เรื่องเล็กๆ อย่างกาแฟที่ซื้อมา มันดันขมไปหน่อย หวานไปหน่อย จนไม่ถูกใจ ฟังดูเหมือนเรื่องเล็กน้อย แต่เมื่อสะสมไปเรื่อยๆ สิ่งเหล่านี้ก็ทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตมันเต็มไปด้วยความไม่สมบูรณ์แบบใช่ไหมครับ นี่แหละครับ คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงเรียกว่าทุกข์ ความหมายของทุกข์ที่แท้จริง เวลาเราได้ยินคำว่าทุกข์ ส่วนใหญ่เรามักนึกถึงความเศร้า ความผิดหวัง หรือความล้มเหลว แต่ในพุทธศาสนา ทุกข์มีความหมายกว้างกว่านั้นมากครับ ทุกข์คือความไม่สมบูรณ์ ความไม่ยั่งยืน ความไม่เป็นไปตามใจเราทั้งหมด แม้สิ่งที่ดูเหมือนจะสุข ก็ยังแฝงด้วยทุกข์ เพราะมันไม่คงอยู่ตลอดไป ลองนึกภาพตามนะครับ คุณได้มือถือใหม่ รู้สึกดีใจมาก แต่อีกไม่นาน ความตื่นเต้นนั้นก็หายไป คุณมีความสัมพันธ์ที่หวานชื่น แต่วันหนึ่งก็อาจเกิดการเข้าใจผิด หรือการจากลา
แม้แต่สุขภาพแข็งแรงดี แต่เราก็ไม่อาจหนีความแก่ ความเจ็บ หรือความตายได้
เพราะฉะนั้นทุกข์ไม่ได้หมายถึงเรื่องใหญ่โตเสมอไป มันหมายถึงความจริงที่ว่าชีวิตเราไม่เคยสมบูรณ์อย่างใจต้องการ ทุกข์สามแบบที่เราเจอทุกวัน ในพระธรรมมีการพูดถึงทุกข์อยู่หลายระดับ แต่ถ้าพูดให้ง่ายจะขอเล่าเป็น3แบบที่เราเจอกันตลอดครับ 1. ทุกข์ทางกายและใจ ทุกข์ทุกข์ เช่นป่วย เจ็บปวด เหนื่อยล้า เครียด เสียใจ กังวล สิ่งเหล่านี้เราทุกคนรู้จักดี 2. ทุกข์เพราะความเปลี่ยนแปลง วิปริณามทุกข์ ทุกอย่างในชีวิตเปลี่ยนแปลงเสมอ ความสุขก็เช่นกัน วันนี้เราได้เลื่อนตำแหน่ง ดีใจมาก แต่วันหนึ่งงานนั้นอาจกดดันจนเราอยากลาออก วันนี้เรามีเงินใช้ แต่ถ้าเศรษฐกิจเปลี่ยน ก็อาจกลายเป็นกังวลเรื่องหนี้สิน 3. ทุกข์เพราะสภาพที่ไม่เที่ยง สังขารทุกข์ นี่เป็นทุกข์ที่ละเอียดกว่า เพราะแม้ในช่วงเวลาที่เรามีความสุข แต่ลึกๆเราก็รู้ว่ามันอยู่ไม่นาน เหมือนการไปเที่ยวทะเล สนุกมาก แต่วันหนึ่งทริปก็ต้องจบลง และเรากลับมาสู่ความจริงเดิมๆ สิ่งเหล่านี้สะท้อนว่า ไม่ว่าความสุขหรือความทุกข์ มันต่างก็ไม่คงทน และนั่นคือทุกข์ที่แท้จริง ทำไมการรู้จักทุกข์จึงสำคัญ บางคนอาจสงสัยว่า แล้วทำไมเราต้องมานั่งพูดเรื่องทุกข์ ฟังแล้วมันเศร้าไปหรือเปล่า แต่ความจริงก็คือ การยอมรับและเข้าใจทุกข์ คือก้าวแรกของการหาทางออก เหมือนเวลาเราไปหาหมอ ถ้าเราไม่ยอมรับว่าเราป่วย หมอก็ไม่สามารถรักษาได้ ชีวิตก็เช่นกันครับ ถ้าเราไม่ยอมรับความจริงว่ามีทุกข์ เราก็จะไม่มีวันเจอทางออกจากทุกข์ พระพุทธเจ้าจึงตรัสไว้ชัดเจนว่า การเห็นทุกข์ตามความเป็นจริง คือประตูสู่ปัญญา เพื่อให้เห็นภาพง่ายขึ้น ผมอยากเล่าเรื่องเล็กๆให้ฟังครับ มีชายคนหนึ่งขยันทำงานมาก อย่างมีบ้านหลังใหญ่ รถหรู และเงินเก็บจำนวนมาก เขาทำงานหนักจนแทบไม่มีเวลาให้ครอบครัว ไม่มีเวลาให้สุขภาพตัวเอง วันหนึ่งเขาป่วยหนักต้องเข้าโรงพยาบาล เขาถึงได้รู้ว่า สิ่งที่เขาวิ่งตามมาทั้งชีวิต ไม่เคยทำให้เขาสบายใจเลย มีแต่ความกังวลเพิ่มขึ้น นี่แหละครับ คือการที่เราไม่เห็นทุกข์ตั้งแต่ต้น เราจึงวิ่งตามความอยากไม่รู้จบ และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของอริยสัจ 4 การเข้าใจความจริงข้อแรกว่า ชีวิตมีทุกข์ ไม่ได้หมายถึงการจมอยู่กับมัน แต่หมายถึงการยอมรับมันอย่างตรงไปตรงมา เพราะเมื่อเรารู้จักทุกข์ เราจะเริ่มอยากหาคำตอบว่า แล้วทุกข์นี้เกิดจากอะไร และคำตอบนั้นจะพาเราไปสู่หัวข้อในตอนต่อไป นั่นก็คือ สมุทัย รากเหง้าของความทุกข์ ก่อนจากกันวันนี้ ผมอยากฝากข้อคิดเล็กๆว่า การเห็นทุกข์ไม่ใช่การแพ้ แต่คือการเริ่มต้นเส้นทางสู่การชนะใจตัวเอง ลองสังเกตดูสิครับ ตั้งแต่เรื่องเล็กๆ อย่างความหงุดหงิดในชีวิตประจำวัน ไปจนถึงเรื่องใหญ่ๆ อย่างความสูญเสีย ถ้าเรายอมรับว่ามันคือธรรมดาของชีวิต ใจเราก็จะค่อยๆเบาขึ้น
ตอนที่2สมุทัย รากเหง้าของความทุกข์ คุณผู้ฟังเคยถามตัวเองไหมครับว่าทำไมเราถึงไม่เคยพอใจในสิ่งที่เรามี เรามีโทรศัพท์เครื่องหนึ่งแต่พอรุ่นใหม่ออกมาก็รู้สึกอยากได้อีก เรามีบ้านที่น่าอยู่แต่พอเห็นบ้านเพื่อนใหญ่กว่าก็เริ่มไม่สบายใจ เรามีคนรักที่ดีกับเรา แต่บางครั้งกลับเผลอเปรียบเทียบกับคนอื่น สิ่งเหล่านี้สะท้อนว่ามนุษย์เรามีบางอย่างที่ผลักดันอยู่ข้างในตลอดเวลา และนั่นเองที่พระพุทธเจ้าทรงชี้เป็นสมุทัย สมุทัยคืออะไร สมุทัยหมายถึงเหตุแห่งทุกข์ ในคำสอนของพระพุทธเจ้า ทรงอธิบายว่า ต้นตอของทุกข์อยู่ที่ตัณหา ตัณหาแปลว่า ความอยากครับ ไม่ใช่ความอยากในเชิงดีงาม เช่น อยากกิน อยากเที่ยว อยากได้ของใหม่ แต่คือ ความอยากที่ผูกมัดใจเราทำให้เราไม่เคยรู้จักพอ ตัณหามี3รูปแบบหลักๆ 1. กามตัณหา คืออยากได้ อยากมี อยากเสพสิ่งต่างๆ เช่น อยากกินของอร่อย อยากเที่ยว อยากได้ของใหม่ 2. ภวตัณหา คืออยากเป็น อยากมีสถานะ อยากให้ตัวเองเป็นในสิ่งที่ฝัน เช่น อยากมีชื่อเสียง อยากได้ตำแหน่ง อยากได้รับการยอมรับ 3. วิภวตัณหา คืออยากไม่เป็น อยากหนี อยากกำจัดสิ่งที่ไม่ชอบ เช่น ไม่อยากแก่ ไม่อยากเจ็บ ไม่อยากจน ไม่อยากล้มเหลว ถ้าสังเกตดูดีๆ เราจะเห็นว่าชีวิตประจำวันของเราเต็มไปด้วยตัณหาเหล่านี้แทบตลอดเวลาเลยทีเดียว ลองนึกถึงเรื่องง่ายๆ อย่างการเลื่อนดูโซเชียลมีเดียนะครับ เรามักจะเห็นรูปเพื่อนเที่ยวต่างประเทศ แล้วใจเราก็คิดว่าอยากไปบ้าง หรือเห็นใครสักคนซื้อรถใหม่ ใจก็เริ่มอยากได้รถคันใหม่ นี่คือตัวอย่างของกามตัณหา หรือบางคนอาจคิดว่า ฉันต้องเป็นหัวหน้าถึงจะมีคุณค่า นี่คือภวะตัณหา หรือในทางตรงกันข้าม บางครั้งเราอาจคิดว่า ขอให้ปัญหานี้หายไปสักที นั่นคือวิภวตัณหา จะเห็นว่าตัณหาเหมือนเชือกที่มัดใจเราไว้ทำให้เราวิ่งตามความอยากไม่รู้จบ และเมื่อไม่ได้ดั่งใจ เราก็เกิดทุกข์
เปรียบเทียบง่ายๆ ผมอยากชวนคุณผู้ฟังลองเปรียบเทียบดูนะครับ ตัณหาเหมือนกับการดื่มน้ำทะเล ยิ่งดื่มก็ยิ่งกระหาย ไม่เคยอิ่ม ชีวิตที่เต็มไปด้วยความอยากก็เช่นกันครับ ยิ่งได้ก็ยิ่งอยาก ไม่เคยจบสิ้น สมุทัยไม่ได้อยู่นอกตัว สิ่งสำคัญที่อยากให้เห็นคือ สมุทัยไม่ได้มาจากข้างนอก ไม่ใช่ว่าเพราะคนอื่นทำให้เราทุกข์ หรือเพราะสถานการณ์ไม่ดี แต่เป็นเพราะใจของเราที่อยากให้มันเป็นไปตามใจ สมมติว่าเราติดอยู่ในรถติด บางคนฟังเพลงชิลๆ แล้วก็แค่ปล่อยไป แต่บางคนหงุดหงิด โวยวาย เครียดตลอด ความจริงคือรถติดเหมือนกัน แต่ทุกข์ไม่เท่ากัน สิ่งที่ต่างคือใจของเราเอง การเห็นสมุทัยคือกุญแจสำคัญ การรู้ว่าทุกข์มาจากตัณหาเป็นเหมือนการเห็นเชือกที่ผูกมัดใจเรา ถ้าเราไม่รู้ว่าเชือกอยู่ตรงไหน เราก็ไม่มีวันแก้มันได้ แต่เมื่อเห็นเชือกแล้ว เราก็มีโอกาสที่จะค่อยๆคคลายออก เมื่อเรารู้แล้วว่า ทุกข์มีเหตุ และเหตุคือตัณหา คำถามที่ตามมาก็คือ ถ้าเช่นนั้น เราจะดับทุกข์ได้ไหม พระพุทธเจ้าทรงยืนยันชัดเจนว่า มีทางดับทุกข์ได้จริง และนั่นจะเป็นสิ่งที่เราจะพูดถึงในตอนต่อไป นั่นคือ นิโรธ ความดับทุกข์ ทุกข์ไม่ได้เกิดจากสิ่งที่เรามี แต่เกิดจากสิ่งที่เราอยากได้เพิ่มเสมอ ลองสังเกตตัวเองในวันนี้ครับ ว่าในหนึ่งวันเรามีความอยากกี่เรื่อง บางทีการเห็นมันตรงๆ อาจทำให้ใจเราค่อยๆเบาลงก็ได้
ตอนที่ 3 นิโรธ ความดับทุกข์มีจริง คุณผู้ฟังเคยมีช่วงเวลาที่ใจสงบแบบไม่มีความกังวลอะไรเลยไหมครับ อาจเป็นตอนนั่งมองพระอาทิตย์ตกเงียบๆริมทะเล หรือแค่ช่วงเวลาสั้นๆ ที่เราได้อยู่กับลมหายใจ ไม่คิดเรื่องงาน ไม่คิดเรื่องเงิน ไม่คิดเรื่องอนาคต ในช่วงเวลานั้น ใจเราสงบอย่างบอกไม่ถูก สิ่งนั้นแหละครับ คือเงาเล็กๆของนิโรธ นิโรธคืออะไร นิโรธ แปลว่า ความดับ ความสิ้นสุด ความหายไปของทุกข์ พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ถ้าทุกข์มีเหตุ และเราหยุดเหตุได้ ทุกข์ก็ย่อมดับได้ เหมือนกับไฟครับ ไฟเกิดขึ้นเพราะมีเชื้อเพลิง ถ้าเราตัดเชื้อเพลิงออก ไฟก็ย่อมดับเอง ทุกข์ก็เช่นกัน ถ้าเราตัดตัณหาออกไป ความทุกข์ก็ย่อมหายไปด้วย ไม่ใช่แค่สุขชั่วคราว หลายคนอาจสงสัยว่า นิโรธหมายถึงความสุขใช่ไหม คำตอบคือใช่ แต่ไม่ใช่สุขแบบที่เราเคยรู้จัก สุขที่เราเจอในชีวิตประจำวัน ส่วนใหญ่เป็นสุขที่มีคู่ตรงข้าม เช่น สุขเพราะได้กินของอร่อย แต่ถ้าไม่ได้กินก็ทุกข์ สุขเพราะมีคนรัก แต่ถ้าความสัมพันธ์เปลี่ยนก็เจ็บปวด แต่นิโรธ คือสุขที่ไม่ต้องอาศัยเงื่อนไข เป็นความสงบที่เกิดขึ้น เพราะใจไม่ถูกตัณหาครอบงำ เป็นอิสรภาพภายใน ที่ไม่ว่าภายนอกจะเป็นอย่างไร ใจก็ไม่หวั่นไหว
ตัวอย่างง่ายๆ มีเรื่องเล่าว่า ชายหนุ่มคนหนึ่งเสียใจมากเมื่อถูกคนรักบอกเลิก ในช่วงแรกเขาจมอยู่กับความทุกข์ ฟังเพลงเศร้าก็ร้องไห้ มองไปทางไหนก็คิดถึงแต่เธอ แต่เมื่อเวลาผ่านไป เขาเริ่มสังเกตว่า สิ่งที่ทำให้เขาทุกข์ไม่ใช่การจากลา แต่คือความอยากให้เธอยังอยู่ เมื่อเขายอมรับความจริงได้ ปล่อยให้สิ่งที่เป็นก็เป็น ใจเขากลับสงบมากขึ้น นี่คือประสบการณ์เล็กๆของนิโรธ เพราะทุกข์ไม่ได้อยู่ที่เหตุการณ์ แต่อยู่ที่ใจที่ผูกพัน และอยากให้เป็นตามใจ
เปรียบเทียบให้ง่ายขึ้น ผมอยากให้คุณผู้ฟังลองจินตนาการว่า คุณกำลังถือแก้วน้ำไว้แน่นมากๆ มือเริ่มเจ็บ ปวดจนทนไม่ไหว คุณอยากให้ความเจ็บหายไป แต่ยิ่งคิด ยิ่งเกร็ง ก็ยิ่งเจ็บ จนกระทั่งคุณปล่อยแก้วลง ทันทีที่ปล่อย ความเจ็บก็หายไป ไม่ใช่เพราะโลกเปลี่ยน แต่เพราะใจเปลี่ยน นิโรธก็เป็นแบบนี้ครับ ไม่ใช่การเปลี่ยนโลก แต่คือการเปลี่ยนวิธีที่ใจเราจับมันไว้ทำไม นิโรธจึงเป็นไปได้จริง บางคนอาจคิดว่า มันยากเกินไปหรือเปล่าที่จะดับทุกข์ได้จริง แต่พระพุทธเจ้าทรงยืนยันว่า ทุกข์ดับได้แน่นอน เพราะพระองค์เองได้ทดลองและพิสูจน์แล้ว และถ้าเราลองสังเกตใจตัวเองดีๆ เราก็จะพบว่า เวลาที่เราปล่อยความอยาก ความยึดมั่นลงจริงๆ ใจเราจะสงบอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ข้อคิดทิ้งท้าย ก่อนจะไปสู่ตอนต่อไป ผมอยากให้ฝากข้อคิดเล็กๆว่า ความสุขที่แท้จริง ไม่ได้เกิดจากการได้ในสิ่งที่อยาก แต่เกิดจากการปล่อยสิ่งที่อยากออกไป ลองฝึกเล็กๆดูก็ได้ครับ เช่นเวลาที่เราอยากกินขนมมากๆ แต่บอกตัวเองว่า ไม่เป็นไร แล้วเราจะรู้สึกได้เลยว่า ใจมันเบาขึ้น หรือเวลาที่มีคนพูดจาไม่ดี เราเลือกที่จะไม่โต้ตอบทันที แค่ยิ้มแล้ววางเฉย ใจเราก็สงบโดยไม่ต้องเอาชนะ สิ่งเหล่านี้คือการฝึกสัมผัสนิโรธในชีวิตประจำวันครับ และเมื่อเรารู้แล้วว่า ชีวิตมีทุกข์ ทุกข์มีเหตุ และทุกข์สามารถดับได้คำถามใหญ่ที่เหลือก็คือ แล้วเราจะเดินไปสู่การดับทุกข์ได้อย่างไร ซึ่งคำตอบนั้นอยู่ในอริยสัจข้อที่ 4 นั่นคือมรรค เส้นทางแห่งการดับทุกข์ และนี่จะเป็นหัวข้อที่เราจะได้พูดคุยกันในตอนหน้าครับ ตอนที่ 4 มรรค เส้นทางออกจากทุกข์ มรรคคืออะไร มรรคหมายถึงหนทาง ไม่ใช่สิ่งที่ได้มาทันที แต่คือถนนที่เราต้องเดินไปทีละก้าว พระพุทธเจ้าทรงชี้ทางไว้ชัดเจนว่า หนทางนี้เรียกว่า อริยมรรคมีองค์ 8 เป็น 8 องค์ประกอบ ที่รวมกันแล้วกลายเป็นวิถีชีวิตที่สมบูรณ์ ถ้าเราเดินตามทางนี้ เราก็จะค่อยๆลดตัณหา และใจเราก็จะค่อยๆสงบ องค์ 8 แห่งหนทาง ผมอยากจะเล่าองค์มรรคทั้ง 8 แบบภาษาง่ายๆ ให้คุณผู้ฟังเห็นภาพ 1. สัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบ คือการมองโลกตามความจริง เช่น เข้าใจว่า ชีวิตมีทุกข์ ทุกอย่างไม่เที่ยง และทุกสิ่งเป็นไปตามเหตุปัจจัย 2. สัมมาสังกัปปะ ความดำริชอบ หมายถึงการคิดในทางที่ดี ไม่เบียดเบียน ไม่พยาบาท เหมือนเราเลือกมองคนอื่นด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่ด้วยความเกลียดชัง 3. สัมมาวาจา การพูดชอบ พูดจริง ไม่โกหก ไม่ส่อเสียด ไม่หยาบคาย ไม่พูดไร้สาระ เพราะคำพูดมีพลังมาก มันสร้างทั้งมิตรภาพและความแตกแยก 4. สัมมากัมมันตะ การประพฤติชอบ คือการประพฤติที่ไม่เบียดเบียน ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักขโมย ไม่ประพฤติผิดในกาม เป็นการใช้ชีวิตอย่างมีศีลธรรม 5. สัมมาอาชีวะ การเลี้ยงชีพชอบ ทำงานอย่างสุจริต ไม่เบียดเบียนผู้อื่น ไม่ทำงานที่สร้างความเดือดร้อน เช่น เลี่ยงอาชีพที่เกี่ยวกับอบายมุข หรือการเอารัดเอาเปรียบ 6. สัมมาวายามะ ความเพียรชอบ คือความพยายามรักษาใจให้ดี เพียรละสิ่งไม่ดีที่เกิดแล้ว เพียรป้องกันไม่ให้เกิดใหม่ และเพียรสร้างความดีให้เจริญ 7. สัมมาสติ ความระลึกชอบ การมีสติรู้ตัวอยู่เสมอ ทั้งกาย ทั้งใจ ทั้งความคิด เช่น เวลากินก็รู้ว่ากำลังกิน เวลาหายใจก็รู้ว่ากำลังหายใจ 8. สัมมาสมาธิ ความตั้งใจมั่นชอบ คือการฝึกจิตให้สงบ มีสมาธิ เมื่อจิตสงบ ปัญญาก็เกิด และเห็นสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริงได้ชัดเจน แบ่งเป็น3หมวดใหญ่ องค์ 8 ทั้งหมดนี้พระอาจารย์ท่านมักแบ่งออกเป็น3กลุ่มใหญ่ เพื่อให้จำง่าย 1. ศีล การควบคุมกาย วาจา ข้อ 3-5 2. สมาธิ การฝึกจิตให้มั่นคง ข้อ 6-8 3. ปัญญา การพัฒนาความเข้าใจที่ถูกต้อง ข้อ 1-2 ทั้ง3ส่วนนี้ทำงานเกื้อกูลกันครับ ศีลทำให้ใจสงบ สมาธิทำให้จิตแน่วแน่ และปัญญาก็ทำให้เราเห็นความจริง ตัวอย่างในชีวิตประจำวัน บางคนอาจคิดว่า อริยมรรคมีองค์ 8 ฟังดูเป็นเรื่องสูงเกินไปสำหรับชีวิตประจำวัน แต่จริงๆ แล้วเราสามารถฝึกได้ในเรื่องเล็กๆ เลยครับ เวลาเราโกรธใครสักคน แล้วเลือกที่จะเงียบแทนการพูดทำร้ายใจ นี่คือสัมมาวาจา เวลาเราทำงานหาเงินด้วยวิธีสุจริต ไม่เอาเปรียบใคร นี่คือสัมมาอาชีวะ เวลาเรารู้ทันความคิดลบ และบอกตัวเองว่าพอแล้ว นี่คือสัมมาวายามะ เวลาเราหายใจเข้าออกอย่างรู้ตัวในวันที่เหนื่อยล้า นี่คือสัมมาสติ แม้จะเป็นเรื่องเล็กๆ แต่ทุกครั้งที่เราฝึกคือการเดินอยู่บนเส้นทางมรรคครับ มรรคเหมือนการเดินทาง ผมอยากเปรียบเทียบให้เห็นชัดๆว่า การปฏิบัติตามมรรคเหมือนการเดินทางขึ้นภูเขาลูกใหญ่ ในตอนแรกมันเหนื่อยมาก เหมือนก้าวไปไม่ถึงสักที แต่ทุกก้าวที่เดินขึ้นไป เราเริ่มมองเห็นวิวชัดขึ้น เริ่มรู้สึกถึงสายลมเย็นๆ และเมื่อถึงยอด เราจะเข้าใจว่า ความสงบที่แท้จริง อยู่ตรงนี้เอง ตอนนี้เราได้เดินทางมาถึงอริยสัจข้อสุดท้ายแล้วครับ เราเห็นแล้วว่า ชีวิตมีทุกข์ ทุกข์มีเหตุ ทุกข์ดับได้ และมีทางเดินสู่การดับทุกข์คำถามสุดท้ายที่เหลือก็คือ แล้วเราจะนำอริยสัจสี่มาใช้ในชีวิตประจำวันอย่างไร นี่จะเป็นหัวข้อในตอนที่ 5 และถือเป็นตอนสรุปที่สำคัญที่สุดของซีรีส์นี้ ผมอยากฝากข้อคิดสั้นๆ ก่อนจบตอนว่า อริยมรรคไม่ใช่ทางไกลที่เดินไม่ได้ แต่เป็นทางที่เริ่มต้นได้จากก้าวเล็กๆ ในทุกวัน เพียงเราเริ่มสังเกตการพูด การคิด การกระทำของตัวเอง เริ่มรู้ตัวในลมหายใจ เราก็กำลังเดินอยู่บนหนทางแห่งมรรคแล้วครับ ตอนที่ 5 เดินตามอริยสัจ 4 ในชีวิตประจำวัน ตลอด 4 ตอนที่ผ่านมา เราได้ร่วมเดินทางผ่านเส้นทางแห่งปัญญา ตอนที่ 1 เราเรียนรู้ว่าชีวิตมีทุกข์ ตอนที่ 2 เราเห็นว่าทุกข์เกิดจากสมุทัย ความอยาก ความยึดติด ตอนที่ 3 เรารู้ว่าทุกข์นั้นดับได้จริง นิโรธ และตอนที่ 4 เราได้เห็นเส้นทางเดินมรรคมีองค์ 8 วันนี้คือการนำทุกสิ่งมาผูกเข้าด้วยกัน เพื่อดูว่าเราจะนำอริยสัจ 4 มาใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไร ชีวิตประจำวันคือสนามปฏิบัติ หลายคนอาจคิดว่าการปฏิบัติตามอริยสัจ 4 ต้องเข้าวัด ปลีกวิเวก หรือต้องบวชถึงจะทำได้ แต่ความจริงแล้วทุกๆวันของชีวิตเราคือสนามปฏิบัติที่แท้จริง ตอนเช้าที่เราต้องรีบออกไปทำงาน แต่รถติดจนหงุดหงิด นี่คือโอกาสให้เราเห็นทุกข์และฝึกสติ ตอนที่เรารู้สึกอยากได้สิ่งใหม่ๆ โดยไม่จำเป็น นี่คือโอกาสให้เราเห็นสมุทัย ตอนที่เราลองวางความอยากเล็กๆ เช่น ไม่ต้องเอาชนะคนเถียงเรา นั่นคือการสัมผัสนิโรธ และเมื่อเราฝึกบ่อยๆ เราก็กำลังเดินบนเส้นทางมรรค ทุกเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิต จึงเป็นบทเรียนที่มีค่ามากครับ 3 วิธีง่ายๆ ในการใช้อริยสัจ 4 ผมอยากชวนคุณผู้ฟังลองฝึกแบบง่ายๆ 3 ข้อที่ทำได้ทุกวัน 1. หมั่นสังเกตทุกข์เล็กๆ ในใจ เริ่มจากเรื่องเล็กๆ เช่น ความหงุดหงิดตอนเจอคนขับรถปาดหน้า หรือความน้อยใจเวลาเพื่อนร่วมงานไม่เห็นคุณค่าเรา พอรู้ทันว่า อ๋อ นี่คือทุกข์ ใจเราจะเริ่มไม่จมอยู่กับมัน 2. ถามตัวเองว่า ทุกข์นี้เกิดจากอะไร ทุกครั้งที่ทุกข์ลองถามตัวเองว่า มันเกิดจากสิ่งภายนอกจริง ๆ หรือเกิดจากความอยากของเรา เช่น เราทุกข์เพราะฝนตกจริง ๆ หรือเพราะเราอยากให้แดดออก การถามตัวเองแบบนี้คือการเห็นสมุทัยครับ 3. ฝึกปล่อยเล็กๆ บางครั้งแค่ยอมรับว่ามันเป็นอย่างนั้นเอง ใจก็สงบได้แล้ว การฝึกปล่อยไม่ได้หมายถึงไม่ทำอะไร แต่หมายถึงไม่ยึดติดเกินไป ลองเริ่มจากเรื่องเล็กๆ เช่น ปล่อยให้กาแฟไม่ตรงรสที่ชอบ แล้วบอกตัวเองว่าไม่เป็นไร นี่คือการสัมผัสนิโรธ ตัวอย่างในชีวิตจริง ผมอยากเล่าเรื่องของเพื่อนคนหนึ่งครับ เขาเคยเป็นคนที่เครียดง่าย ทุกอย่างต้องเป๊ะตามที่คิด ถ้าเจอปัญหาเล็กๆ ก็มักจะเก็บไปคิดทั้งวัน แต่วันหนึ่งเขาเริ่มฝึกเล็กๆ ด้วยการหายใจรู้ตัววันละ 5 นาที เวลามีใครพูดจาไม่ถูกใจ ก็ลองเงียบ ฟังเฉยๆ พอทำไปเรื่อยๆ เขาสังเกตว่าใจเขาเริ่มเบาลง ไม่ใช่ว่าชีวิตไม่มีปัญหา แต่เขาไม่ทุกข์เท่าเดิม นี่แหละครับ คือการใช้อริยสัจสี่โดยไม่ต้องหนีไปไหน เพียงแค่เปลี่ยนวิธีที่เราอยู่กับชีวิต
อริยสัจสี่ไม่ได้ไกลตัว หลายคนฟังแล้วอาจรู้สึกว่ามันยากเกินไป แต่แท้จริงแล้วอริยสัจสี่เป็นธรรมชาติที่อยู่ในชีวิตเราอยู่แล้ว ทุกข์เราเจอทุกวัน สมุทัยความอยากก็เกิดขึ้นทุกวัน นิโรธเราก็เคยมีช่วงเวลาที่ใจสงบ มรรคเราก็กำลังฝึกอยู่เสมอ แม้จะยังไม่สมบูรณ์ เพียงแค่เราเห็นชัดขึ้นและทำอย่างมีสติ เราก็ได้เดินตามอริยสัจสี่แล้วครับ ก่อนจะปิดซีรีส์นี้ ผมอยากสรุปสั้นๆ ให้คุณผู้ฟังอีกครั้งหนึ่ง ตอนที่ 1 เราเห็นว่าทุกข์คือความจริงของชีวิต ตอนที่ 2 เราเข้าใจว่าสมุทัยคือต้นตอของทุกข์คือความอยาก ตอนที่ 3 เราได้เห็นว่านิโรธหรือความดับทุกข์นั้นมีจริง และตอนที่ 4 เราได้รู้จักมรรคคือเส้นทางแห่งการดับทุกข์ และตอนที่ 5 ตอนนี้เราเห็นว่าอริยสัจสี่ไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่เป็นแนวทางที่ใช้ได้ในชีวิตประจำวันจริง ๆ ผมอยากฝากคำพูดสั้นๆว่า การเดินตามอริยสัจสี่คือการเดินทางกลับมาที่ใจของเราเอง ไม่ว่าจะเจอปัญหาเล็กหรือใหญ่ เมื่อเราเห็นทุกข์ รู้เหตุของทุกข์ เชื่อว่าทุกข์ดับได้ และเดินบนหนทางที่ถูกต้อง เราก็จะค่อยๆ พบกับอิสรภาพภายในที่แท้จริง ขอบคุณที่ร่วมเดินทางไปด้วยกันตลอดทั้ง 5 ตอน หวังว่าซีรีส์นี้จะเป็นแรงบันดาลใจเล็กๆ ให้คุณผู้ฟังนำไปใช้ในชีวิตจริง และไม่ว่าคุณจะอยู่ตรงไหนบนเส้นทางชีวิต ก็ขอให้ทุกก้าวที่เดิน เต็มไปด้วยความเข้าใจ ความสงบ และความเบาสบายของใจ